สวัสดีค่ะ Ixora FlowerLady นะคะ วันนี้จะมารีวิวเว็บของตัวเองค่ะ เว็บ portfolio นะ ตอนนี้ก็อัปเดตใหม่ เพิ่มข้อมูลที่เคยทำไปเยอะเลยนะคะ อันดับแรกก็จะไปตรงนี้ก่อนนะคะ ก็จะเป็นแท็บ Ixora FlowerLady แล้วก็มี Social Network ให้ติดต่อ มี Facebook มี Twitter มี Instagram มี Tweet แล้วก็มี Line นะคะ แล้วก็เป็นเมนู Home About Resume My Work My Service แล้วก็ Contact ถัดมาข้างล่างก็จะเป็นปุ่มแชร์ Facebook แล้วก็ Call with Sister นะคะ อันนี้ก็ไปก๊อปมาจาก Bootstrap Mate ค่ะ ก็ไม่ทำเองนะ อันนี้เป็นอันแรกที่เราทำตั้งแต่ปี 2019 2020 อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วตอนนี้ก็เป็นเว็บ Portfolio นะคะ ก็เป็นบล็อกเกอร์ค่ะ เป็นดีไซเนอร์ เป็น podcaster นะคะ ก็เป็น web developer ค่ะ แล้วก็ Illustrator Writer Vlogger Blogger แล้วก็จบแล้วค่ะ <laughs> ก็มาเป็นประวัติของเรานะคะ เกี่ยวกับเรานี่ก็คือรูปสมัยตอนที่ยังเรียนมหาลัยอยู่นะคะ ก็ประวัติก็ประมาณนี้นะคะ ตอนนี้เราเป็น CEO แล้วนะ แล้วก็ผู้ก่อตั้งบริษัท Ixora Studio ค่ะ อันนี้ก็เป็นประวัติของเรานะคะ โดยย่อค่ะ และนี่ก็คือ fact ก็คือ skill ของเรานะคะ Rapidly Consider Recognize แล้วก็ Teamwork ค่ะ และอันนี้ก็จะเป็น skill ของเรา มีเว็บไซต์ มีบล็อก Novel Illustration Fashion Design Home Plan Design Video Blog Podcast Cooking Management นะคะ แล้วก็มาที่เรซูเม่ก็จะเป็นรายละเอียดคร่าวๆของเรานะคะ แล้วก็ประวัติการศึกษาค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ประวัติการทำงานค่ะ ปัจจุบันก็ประมาณนั้นแหละค่ะ <laughs> ก็ประมาณนี้นะคะ และตอนนี้ก็จะเป็นผลงานค่ะ Demo Full Stack ก็คือเป็นเว็บไซต์ที่เรา ทำ Full Stack ไว้นะคะ ก็มีเยอะพอสมควร แล้วก็มีที่เราออกแบบ UX UI ไว้ค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ ก็เยอะเหมือนกัน แล้วก็งานที่เผยแพร่ตีพิมพ์นะคะ ก็จะเป็นเผยแพร่ในวารสารของมหาลัยค่ะ ก็จะเป็นโปรเจกต์จบของเรานะคะ แล้วก็ Rate and Description ก็คือรายละเอียดการจ้างงานของเราค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะ และอันนี้ก็จะเป็น About My Work ก็คือ Service ของเรามีเว็บไซต์ มีบล็อก มี Novel มี Illustration Fashion Design Home Brand Design Video Blog Podcast แล้วก็ Cooking ค่ะ แล้วก็ Customer and Affiliate Test นะคะ ก็จะเป็นบริษัทในเครือหรือก็ที่เราทำไว้ทั้งหลายนะคะ ก็มีหลายอันนะคะ และอันสุดท้ายก็จะเป็น Contact Us ติดต่อเรานะคะ ก็ประมาณนี้ค่ะ และตรงนี้ก็สามารถใช้ได้จริงนะ เป็นติดต่อเราเข้าไปที่ ixoralady@proton.me ค่ะ ก็เท่านี้นะคะ ก็จบการรีวิวเว็บไซต์ฉบับเดือนสิงหาคม 2024 นะคะ อ่ะ เกือบลืมไป ตรงนี้ถ้าเกิดว่ากดไปนะคะ ก็จะเลื่อนขึ้นมาด้านบนสุดค่ะ ก็จะประมาณนี้ ก็ขอบคุณที่รับชมนะคะ